มาอย่างครับทั้งฝนทั้งลมครับ สวัสดีครับพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับวันนี้ช่องเอกคนล้านนาก็พาน้ามาตกปลาที่บ่อนุ่มบางวัว Fishing นะครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่3ที่4ครับมาจากบ่อนี้เพราะว่าช่วงก่อนหน้านั้นผมไปอยู่ตรงกลางบ่อครับ แต่วันนี้ผมพาน้ามาอยู่ ช่วงท้ายบ่อครับ ก็จะมาลองดูกันครับว่าวันนี้ จะ มีแต้มขึ้นได้ก็ครับเพราะว่าวันนี้ผมก็นำเบ็ดมา แค่หนึ่งคันนะครับเหยื่อก็เป็นเหยื่อของ ทางบอเลยครับ วันนี้แค่หนึ่งคัน จะพิชิตบอนุ่มได้ก็ครับ ก็มาทุกครั้งก็คือ ได้ปลา แต่มาวันนี้เอามาเบ็ดแค่คันเดียวจะได้ปลาก็ครับเดี๋ยวติดตาม ชมช่วงท้ายคลิปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องเอกคนละนาด้วยนะครับ ครับพอดีเมื่อกี้ครับเจ้าของบอก็ มาเก็บตังค์ครับค่าคันคันละ90 บาทครับผมจะได้บัตรสแตมป์ครับ ครบ10 ใบครับก็คือตกฟรี ได้หนึ่งคันครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ก็หน้าคนไหนที่สนใจครับก็มาบอนี่ได้เลยครับ
มันยอดมาก
นี่นะครับเหยื่อที่ผมมาวันนี้ของทางบอล้วนๆเลยครับ ก็มีลำสด ขนมปังกะทิสดแล้วก็เหยื่อเจ้าคุณปู เบ็ดอีกหนึ่งคันครับก็ เบ็ดที่ใช้ก็คือคันหมาปลาลอกหมาปลา บ่เน้นยี่ห้อครับบ่มีตังค์เนาะ ตีไปแล้วครับไม้แรก รอดูครับ ปลาบกินเป็นเรื่องแปลกปลาบแดกเป็นเรื่องธรรมชาติครับ ตีไปละไม้แรก รอชมครับ ครับนั่นน่ะ บรรยากาศโดยรอบของบ่อหนุ่มครับตอนนี้ ปลาก็เงียบฝนก็ตกครับลมก็แรง สงสัยจะได้ไปกินปลาตลาดครับตอนนี้ ครับ เหตุการณ์ที่ คาดคิดไว้ก็มาจริงนะครับตอนนี้ครับ มาอย่างครับทั้งฝนทั้งลมครับ ผมมีที่อยู่ครับช่วงนี้ หลบฝนครับ มาแรงมาครับ แล้วครับ คอนเทนต์นี้ครับได้ปลาครับ ได้กุ้งครับได้เปียกครับ ได้เปียกกลับบ้านนะครับ มาแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ ต้องแวะซื้อปลาตลาดแน่นอนครับ ลมแรงมากๆครับ นี่ครับนักตกปลา ถ้าใจบรักในการตกปลาครับทำมาได้นะครับ บรรยากาศโดยรอบครับณเวลานี้ที่ฝนตก คลิปนี้อาจจะไม่ได้ปลากะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยนะ ฝากกดติดตามช่องหนานเอกคนล้านนาด้วยนะครับ เดี๋ยวบ่อนี่หมายนี่ต้องมีการแก้มือกันเกิดขึ้นครับ วันนี้น่าจะ ขอตัวเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าฝนตกครับ เดี๋ยวจะเตรียมตัว เก็บของกลับบ้าน น่าจะ บ่กินแล้วครับปลา ฝนตกหนักขนาดนี้ครับ ครับ นี่ครับ อุปกรณ์เก็บเป็นบางส่วน เพราะว่าบ่มีที่นั่งครับ ครับ ชมบรรยากาศไปเลยครับตอนนี้ ครับ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันคลิปใหม่นะครับ บ่ลืมครับ กดติดตามช่องน้อยๆ ด้วยนะครับ ครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนะครับ บ่มีปลาให้โชว์นะครับวันนี้ มีแต่เสียงฝนกับเสียงลมนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เบ็ดต้องมาครับเมื่อกี้ครับ กำลังจะกลับบ้านนะครับ นี่ครับ เบ็ดผมก็ยังบ่ได้เลยครับ บ่ได้เปิดกล้องถ่ายครับ ฝนตกหนักครับ โอ้ สวย ใส่สวยอยู่ครับ สวาย นี่ครับ
2 โลได้อยู่
ได้อยู่ประมาณสัก 2 โลเลยครับ ตัวนี้ จะกลับบ้านแล้วครับ ฝนตกครับ โอ้ พอได้ลาบ พอได้แกงครับนี่ ต้มส้มเนาะ นี่ครับ นั่นนะครับ ควันหลงครับ คนกลับบ้านครับ จะเก็บเบ็ดแล้วครับ ได้มาหนึ่งตัว ผลงานในวันนี้ครับ สวายครับ เด็กแว้น เด็กแว้น ประมาณ 2 โลกว่า ฝนก็ตกหนักครับ จะเก็บของกลับบ้านแล้วครับ พอดีตัวนี้มันติดขึ้นมา บ่ได้ตั้งกล้องครับ เพราะว่าฝนตกอยู่ ก็เลยได้ภาพ ได้แต่ตัวปลาให้เห็นครับ เก็บภาพตอนเยอะบ่ทันครับตอนนี้ โอ้ มันเป็นเวลาที่จะเก็บของกลับบ้านพอดีครับ ปลาก็เลยติดมา นี่ครับ นี่ก็สวยงามพระราม 8 ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ถือบ่แห้วครับ มันๆ อยู่ นี่ครับ บรรยากาศหลังฝนตกเสร็จครับ แฉะหมดเลยครับเนี่ย ที่พักนะครับ จะเก็บของแล้วครับ ไม่เฮียเตรียมของจะกลับบ้านแล้วครับ ลอกเสียงหวานแล้วครับเมื่อกี้ รอบหน้าต้องมีการแก้มือเกิดขึ้นเนี่ยครับ สำหรับบอนี่